โจทย์กำหนดให้ S เป็นอสมการ A และ B เป็นสมการ P เป็นจุดที่อสมการ S ตัดกับสมการ A Q เป็นจุดที่อสมการ S ตัดกับสมการ B ให้หาระยะทางน้อยที่สุดระหว่าง P และ Q สมการและอสมการชุดนี้มีลักษณะคล้ายๆกัน คือ x และ y อยู่ในรูปที่เป็นกำลังสอง ถ้า x และ y เป็นกำลังหนึ่งจะเป็นเส้นตรง ถ้า x หรือ y ยกกำลังสองจะเป็นเส้นโค้ง x กำลังสองบวก y กำลังสองจะเป็นวงกลม ถ้า x กำลังสองลบ y กำลังสองหรือ y กำลังสองลบ x กำลังสอง จะเป็นไฮเปอร์โบลา ถ้า เอช เค เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม R เป็นความยาวของรัศมี สมการวงกลมวงนี้คือ x ลบ h ยกกำลังสองบวก y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง ถ้าจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ ความยาวรัศมีเท่ากับ square root ของ สิบเจ็ด แทน เอช เค ด้วยศูนย์ ศูนย์ แทน r ด้วย square root ของ สิบเจ็ด สมการวงกลมวงนี้เขียนให้สั้นลง จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ สิบเจ็ด ก็คือวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ รัศมียาวเท่ากับ square root ของ สิบเจ็ด ถ้า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหรือน้อยกว่า สิบเจ็ด ถ้าเท่ากับ สิบเจ็ด จะได้วงกลม ที่มีความยาวของรัศมีเท่ากับ square root ของ สิบเจ็ด ถ้า r กำลังสองน้อยกว่า สิบเจ็ด เช่น r กำลังสองเท่ากับ สิบหกจุดเก้า จะได้วงกลมอีกวงหนึ่ง ซึ่งความยาวรัศมี น้อยกว่าจะเป็นวงที่ซ้อนอยู่ข้างใน ถ้า r กำลังสองเท่ากับ สิบหก ก็จะได้วงเล็กลง r กำลังสองเท่ากับ สิบห้า r กำลังสองเท่ากับ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ถ้าวงกลมเหล่านี้อยู่ชิดกันมากๆ จนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกัน ความหมายของ x กำลังสองบวก y กำลังสองน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเจ็ด ก็คือ จะได้วงกลม และพื้นที่ที่อยู่ในวงกลม รูปนี้คือ รูปของ อสมการ S ให้ เอช เค เป็นจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลา รูปไฮเปอร์โบลาอาจจะเป็นรูปไฮเปอร์โบลาตั้ง หรือไฮเปอร์โบลานอน ความแตกต่างระหว่างวงกลมและไฮเปอร์โบลาอยู่ที่เครื่องหมายที่คั่นระหว่าง x กำลังสองและ y กำลังสอง ถ้าเครื่องหมายเป็นบวกจะเป็นรูปวงกลม ถ้าเครื่องหมายเป็นลบจะเป็นไฮเปอร์โบลา ถ้าเครื่องหมายเป็นบวกสามารถสลับที่ระหว่าง x กำลังสองและ y กำลังสองได้โดยที่ความหมายไม่เปลี่ยน นั่นคือ x กำลังสองบวก y กำลังสอง จะมีความหมายเหมือนกับ y กำลังสองบวก x กำลังสอง แต่ถ้าเครื่องหมายเป็นลบการสลับที่ระหว่าง x กำลังสองกับ y กำลังสองความหมายจะเปลี่ยนไป x กำลังสองลบ y กำลังสองจะไม่เท่ากับ y กำลังสองลบ x กำลังสอง ในรูปไฮเปอร์โบลา ตัวตั้งคือแกนขวางของไฮเปอร์โบลา x กำลังสองลบ y กำลังสอง แกนขวางคือแกน x จะได้รูปไฮเปอร์โบลานอน y กำลังสองลบ x กำลังสอง แกนขวางคือแกน y จะได้รูปไฮเปอร์โบลาตั้ง ในรูปวงกลม สลับที่ x กับ y จะได้รูปเดิม เพราะว่ารูปวงกลมเป็นรูปที่สมมาตรตลอดทั้งรูป ไม่ว่าจะหมุนแกน x หรือหมุนแกน y ขึ้นหรือลง จะได้รูปวงกลมรูปเดิม รูปไฮเปอร์โบลานอน แกนขวางจะเป็นแกนที่ขนานกับแกน x A คือความยาวจากจุดศูนย์กลางไปที่จุดยอดของไฮเปอร์โบลา B คือความยาวตามแกนสังยุต รูปของไฮเปอร์โบลาคือ x ลบ h ยกกำลังสองส่วนด้วย a กำลังสอง ลบด้วย y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง รูปไฮเปอร์โบลานอน แกนขวางคือแกน x ตัวตั้งคือ x ถ้ารูปไฮเปอร์โบลาตั้งแกนขวางคือแกน y ตัวตั้งคือ y ถ้าจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ความยาวของ a และ b เท่ากับหนึ่ง แทน เอช เค ด้วยศูนย์ ศูนย์ แทน a และ b ด้วยหนึ่ง เขียนรูปสมการนี้ให้สั้นลง จะได้ x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ซึ่งคือรูปไฮเปอร์โบลา a ตัวตั้งคือ x แสดงว่ารูปไฮเปอร์โบลารูปนี้จะเป็นรูปนอน จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ รูปไฮเปอร์โบลานอน ถ้า y ลบ x จะได้รูปไฮเปอร์โบลาแกนขวางคือแกน y ก็คือจะได้รูปตั้ง จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ a และ b ยาวหนึ่ง แทน เอช เค ด้วยศูนย์ ศูนย์ แทน a และ b ด้วยหนึ่ง จัดรูปสมการนี้ให้สั้นลง จะได้ y กำลังสองลบ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งซึ่งคือไฮเปอร์โบลา b P คือจุดตัดระหว่าง S และ A S คือเส้นวงกลมสีเขียว A คือเส้นโค้งสีแดง เส้นสีเขียวตัดกับเส้นแดงจะมีจุดตัดสี่จุดคือ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม และ พี สี่ Q คือจุดตัดระหว่าง S และ B S คือวงกลมเขียว B คือเส้นโค้งสีชมพู เส้นเขียวและเส้นชมพูตัดกันสี่จุดคือ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม และ คิว สี่ ระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่าง P และ Q ก็คือระยะทางจาก พี หนึ่ง ไป คิว หนึ่ง หรือจาก พี สอง ไป คิว สอง หรือจาก พี สาม ไป คิว สาม หรือจาก พี สี่ ไป คิว สี่ ซึ่งระยะทางสี่เส้นนี้ยาวเท่ากัน เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งมาก็ได้ ในที่นี้เลือกเส้น พี หนึ่ง ไป คิว หนึ่ง ถ้าตำแหน่งของ พี หนึ่ง อยู่ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง ตำแหน่งของ คิว หนึ่ง อยู่ที่ เอ็กซ์ สอง วาย สอง ระยะทางจาก พี หนึ่ง ไป คิว หนึ่ง หาได้จากสูตร ผลต่างของ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ยกกำลังสอง บวกด้วยผลต่างของ วาย หนึ่ง กับ วาย สอง ยกกำลังสอง นำผลบวกนี้ไปหาค่า square root จะเป็นระยะทางจาก พี หนึ่ง ไป คิว หนึ่ง ในการหาระยะทาง พี หนึ่ง และ คิว หนึ่ง ตามสูตรนี้ จำเป็นต้องรู้ค่าพิกัดของ พี หนึ่ง และ คิว หนึ่ง ดังนั้นขั้นต่อไปคือหาค่าพิกัดของ พี หนึ่ง คือหาค่า เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง โดยแก้สมการ S กับสมการ A ให้ S เป็นสมการที่หนึ่ง ให้ A เป็นสมการที่สอง นำสมการหนึ่งมาบวกกับสมการที่สอง x กำลังสองบวก x กำลังสองจะได้ สอง x กำลังสอง บวก y กำลังสองลบ y กำลังสองจะหมดไป สิบเจ็ดบวกหนึ่งจะได้ สิบแปด ย้ายสองไปทางขวาจากคูณเป็นหาร สิบแปดหารสองจะได้เก้า x คือ square root ของ เก้า ซึ่งมีสองค่าคือ สาม กับลบสาม ถ้า x เป็น สาม หมายถึง x เป็นบวก ค่า x ที่เป็นบวกจะอยู่ทางขวาของแกน y ก็คือค่า x ที่จุด พี หนึ่ง หรือ พี สอง x เป็นลบคือค่า x ที่อยู่ทางซ้ายของแกน y คือค่า x ที่จุด พี สาม หรือจุด พี สี่ ในที่นี้เราต้องการหาค่า x ที่จุด พี หนึ่ง ดังนั้นเราเลือกค่า x ที่เป็นบวก แทน x เท่ากับสามลงไปในสมการสอง x กำลังสองก็คือสามยกกำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง สามยกกำลังสองคือเก้า ย้ายลบ y กำลังสองไปทางขวา เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้าม จากลบ y กำลังสองจะกลายเป็นบวก y กำลังสอง ย้ายหนึ่งที่อยู่ทางขวาไปทางซ้าย เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้าม จากบวกหนึ่งเป็นลบหนึ่ง เก้าลบหนึ่งจะได้แปด y ก็คือ square root ของแปด square root ของแปดจะมีสองค่าคือค่าที่เป็นบวกกับค่าที่เป็นลบ ค่า y ที่เป็นบวกคือค่า y ที่อยู่เหนือแกน x นั่นคือค่า y ที่จุด พี หนึ่ง หรือจุด พี สี่ ค่า y ที่เป็นลบคือค่า y ที่อยู่ใต้แกน x คือค่า y ที่ตำแหน่ง พี สอง หรือ พี สาม ในที่นี้ต้องการหาค่า y ที่ตำแหน่ง พี หนึ่ง ซึ่งเป็นค่า y ที่เป็นบวก ดังนั้น y หนึ่ง คือ สอง square root ของ สอง ขั้นต่อไปหาค่าพิกัดของจุด คิว หนึ่ง คือหาค่า เอ็กซ์ สอง และ วาย สอง โดยหาจุดตัดของวงกลม S ตัดกับไฮเปอร์โบลา B ให้ S เป็นสมการที่หนึ่ง ให้ B เป็นสมการที่สอง นำสมการที่หนึ่งมาบวกกับสมการที่สอง y กำลังสองบวก y กำลังสองจะได้ สอง y กำลังสอง บวก x กำลังสองลบ x กำลังสองจะหมดไป สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้ สิบแปด ย้ายสองมาหาร สิบแปด จะได้ y กำลังสองเท่ากับ เก้า y เท่ากับ square root ของ เก้า ก็คือ สาม กับลบสาม ถ้า y เป็นบวก ก็คือค่า y ที่อยู่เหนือแกน x เป็นค่า y ที่จุด คิว หนึ่ง หรือจุด คิว สี่ ค่า y เป็นลบคือค่า y ที่อยู่ใต้แกน x คือค่า y ที่จุด คิว สอง หรือจุด คิว สาม ในที่นี้ต้องการหาค่า y ที่จุด คิว หนึ่ง จึงใช้ค่า y ที่เป็นบวก แทน y เท่ากับ สาม ลงไปในสมการ สอง y กำลังสองก็คือ สาม ยกกำลังสอง ลบ x กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง สาม ยกกำลังสองได้ เก้า ย้าย x กำลังสองไปทางขวา ย้าย หนึ่ง ไปทางซ้าย x กำลังสองเท่ากับ แปด ดังนั้น x ก็คือ square root ของ แปด ซึ่งมี สอง ค่าคือค่าที่เป็นบวกกับค่าที่เป็นลบ x ที่เป็นบวกจะอยู่ทางขวาคือค่า x ที่จุด คิว หนึ่ง และ คิว สอง x ที่เป็นลบจะอยู่ทางซ้ายคือ x ที่จุด คิว สี่ หรือ x ที่จุด คิว สาม ในที่นี้ต้องการหาค่า x ที่จุด คิว หนึ่ง จึงใช้ค่า x ที่เป็นบวก x สอง มีค่าเท่ากับ สอง square root ของ สอง เมื่อได้ค่า x หนึ่ง y หนึ่ง และ x สอง y สอง แล้ว ให้นำค่านี้ไปแทนค่าในสูตรหาระยะทาง ให้สังเกตว่า สอง วงเล็บนี้จะได้ค่าเหมือนกัน เพราะเป็นตัวเลขชุดเดียวกันสลับที่ระหว่างตัวตั้งและตัวลบ เพื่อให้เข้าใจคุณสมบัตินี้จะขอยกตัวอย่างตัวเลขที่มีความซับซ้อนน้อยลง เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ค่าสัมบูรณ์ของ สามลบสอง จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ สองลบสาม ตัวเลขชุดนี้เกิดจากการสลับตัวตั้งกับตัวลบ เนื่องจากเป็นการหาค่าสัมบูรณ์จึงได้ค่าเท่ากัน ทำนองเดียวกันถ้าจับมายกกำลังสอง ก็จะได้ค่าเท่ากัน นั่นแสดงว่าสองวงเล็บนี้ เมื่อบวกกันแล้วจะเป็นสองเท่าของวงเล็บ หน้าหรือวงเล็บหลัง เลือกใช้วงเล็บใดวงเล็บหนึ่ง ในที่นี้เลือกใช้วงเล็บหน้า ผลบวกก็คือสองเท่าของวงเล็บหน้า square root ของสองเท่าของวงเล็บหน้า square root ของผลคูณ เท่ากับ square root ของตัวตั้งและ square root ของตัวคูณ ใน square root นี้มียกกำลังสอง เมื่อถอด square root จะหักกันหมดไป จะได้เท่ากับ square root ของสองคูณกับ ในวงเล็บ นำ square root ของสองกระจายเข้าไปในวงเล็บ square root สองคูณกับสามจะได้ตัวหน้า square root ของสองคูณกับ square root ของสอง คู่หลัง square root ของสองคูณกับ square root ของสองจะเท่ากับยกกำลังสอง ยกกำลังสอง square root ของสองคือสอง สองคูณลบสองจะได้ลบสี่ คำตอบคือตัวเลือกที่หนึ่ง